นมัสการครับอาจารย์
เออเจริญพร
เว้าดังๆในเด้ออาจารย์เด้อบัดนี้ เทิงผู้ลูกพ้องกับปานนั้น
ครับ
เป็นไดคือว่าเข้าคักเข้าเนี่ยแต่ชุดเต็มนี่บ่เคยพลาดอีหลีเลยเนาะ
ชุดเต็มบ่พลาดเลย
โอ้ยชุดเต็มบ่ได้พลาดจักเที่ย
ข่าวล่างเนาะ
18แล้วดิ
18งวดติ
เอ้า18งวดแล้วดิชุดเต็ม เข้ามาตลอด งวดวันหนึงแฮงชุดเต็มแฮงเหลือหน่อยเนาะ
ครับ
ชุดเต็มแฮงคัดให้แฮงเหลือหน่อยแฮงบู้งวดวันหนึง
สี่ สี่หาสี่คู่หาคู่บ่นะเนาะ สี่คู่หาคู่
FC ถึงน้ำลายบ่ล่ะมีเพิ่นโทรมาซอยเฮ็ดเกียรติพญานงพญานาคบ่ล่ะอาจารย์
จังว่ามิดๆอยู่
บ่
มีเจ้าหนึ่งบ่วัน
โอ้
นั่นน่ะสองเจ้าน่ะคิดว่า
มีเจ้าสองเจ้าที่เดี๋ยว เขาเจ้าถือว่าถือเขาเจ้าก็ซอยให้เก่าล่ะเขาเจ้าก็ซอยเฮ็ดซอยสร้างให้เก่าล่ะในส่วน FC ก็ได้จะแม่นเพิ่นใจดีครับใจฮู้ล่มๆไม่ลดจังได๋ก็แล้วพญานาคเฮา พญานาคหลังจากพญานาคแล้วแนวอื่นแนวอื่นเฮาสิเฮ็ดศาลาปฏิบัติธรรม สิเฮ็ดอีหยังศาลาปฏิบัติธรรมกลางน้ำบ่อาจารย์
คิดว่าซั่นล่ะ
ก็ค่อยเบิ่งกันต่อไป
คิดว่าอยากเฮ็ด อยากเฮ็ดอยู่
แล้วก็ค่อยพิจารณากันต่อไปเนาะ
ครับ
อาจารย์สมหวังก็ ช่วงผู้8ศอกก็บ่แม่นธรรมดาหลุดไปแต้มหนึงแล้ว84เนาะ
ครับ
แม่นบ่84 84ก็ออก83หลุดแต้มหนึงแต่ปานนั้นยังมีผู้ถือแซวซะ84ซื้อบ่ได้ไอ้8 84ซื้อบ่ได้ซื้อ83มาซั่นถือแซวซะ
เออ ที่83
ครับ โอ้คักอยู่ดิ บัดนี้งวดนี้ได้เฮ็ดไว้ไปบัดนี้อาจารย์
เออแต่ว่าเฮ็ดไว้นั่นล่ะเออ
โอ้วันนี้เฮ็ดไว้แล้ว
เอาซั่น ไปลองมันก่อนเนาะ
ฮะ
เอาไปลองมึงว่า
ชุดเต็มบ่อาจารย์ที่ไหน
เต็มก็
โอ้บ่แม่นตัวนี้
บ่แม่น
โอ้อันนี้
เอาอย่างละ4
โอ้อันนี้อันนั้นสักวันยังบ่แม่นชุดเต็มเนาะอาจารย์เนาะเอา
คู่ ไปลองมึง
เดี๋ยว อาจารย์มีให้จังซี่ละงวดนี้สักก่อนเดี๋ยวก็จ้อมือจ้อเว้นนะครับเดี๋ยวแอดสิพามาเบิ่ง ว่าอาจารย์ เพิ่น ตัวเลขเพิ่นให้นี่เป็นจังไดแน่ เดี๋ยวชุดเต็มมาพุ่นละไปเนาะอันนี้ก็เอานี่ไปเบิ่งสักก่อนนี่เอา เห็นอยู่เนาะพ่อพี่น้องเนาะเห็นอยู่เนาะเบิ่งดีๆเด้อแคปจอไว้ นี่ล่ะเอาลายมือเพิ่นนี่ล่ะโลดมันค่อยคัก มันค่อยบ่ได้รอดเอาจังซี่ล่ะ
ไปลองเบิ่งเอาไปลองเบิ่งเนาะ
นะ เอาไปลองเบิ่ง งวดนี้นี่เฮ็ดให้เลขละตั้งหลักมามีอยู่3ตัวคือ5 6 7มี5มี6มี7 มา3ตัวงวดนี้เนาะ บัดนี้ ส่วนหลัก10หน่วยให้มา1กับ4เด่น ไปที่1ร่อง4วันต่อไป บัดนี้มาจับคู่บัดนี้ จับคู่ให้มา7 1 7 2 4 3 5 4 2 1 1 0โอ้เลขวันนี้มา1 2 3 4 5 6คู่ งวดนี้ วันนี้ก็สิมีเลขล่าง เลขล่างก็สิมา8182นะครับเลขล่างให้สองหางแต่ว่าหลักร้อยล่างนี่มี8กับ9ว่าซั่น กับพินิจพิจารณา เอาพ่อพี่น้องเอ้ยข้าเทียมีโอกาสได้โชคได้ชัย นำอาจารย์ธุดงค์012ข้าเทียได้มีโอกาสได้เฮ็ดได้สร้างร่วมวัดว่าอารามเพิ่นให้ สร้าง เป็นบุญเป็นกุศลกับตัวเจ้าของนั่นละผู้ใดสร้างผู้นั้นก็ได้ คือกินข้าวนี่เราพ่อพี่น้องไผกินไผก็อิ่มว่าซั่นเพิ่นว่า บ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินอ้าวอันนี้ก็แล้วแต่พ่อพี่น้อง สิพินิจพิจารณาคันชอบตัวเลขก็ ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งคันบ่ชอบก็ ผ่านเด้อพ่อพี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านนั่นละ ในส่วนตัวเลขงวดนี้เนาะเดี๋ยวชุดเตรียมสิมามื้อใดบัดนี้นะครับอาจารย์ครับ
ชุดเต็มก็พุ่นละใกล้ๆมือพุ่นละ
ใกล้มื้อเนาะโอ้ยชุดเตรียมงวดเบิ่งนึงนี่ เสียดายอยู่ที่เว้าแล้วก็ได้เลขบ่หลายตัวจ้อย อ้ายมามิ่งใส่84อาจารย์สมหวังนี่แหล้วปู8ศอกนี่แหล้ว
อืม เบิดหลายเนาะ
โอ้เบิดหลายอยู่ครับ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกว่าผมก็บ่ได้ลดแต้มผู้เพิ่นลดแต้มเพิ่นก็ถูกอยู่ผู้เบิ่งคลิปเฮา เพิ่นผู้เพิ่นเบิ่งคลิปเฮาก็ถูกอยู่วันต่อไปผู้บ่เบิ่งคลิปก็ มี
ว่าไปลองเบิ่ง
อาจารย์ฝันหยังไปตั้งแต่ตอนงวดมานี่ได้ฝันหยังบ่
แต่ว่าฝันอยู่มื้อนี้ ฝันเมื่อคืนนี่วะ
ฝันว่าจังไดอาจารย์
ฝันดีอยู่ ฝันว่าเขาเจ้ามาถวายซอง
มาถวายซอง
เออเอาซอง
ในซองมีหยังมีเงินบ่หรือมีหยัง
ก็สิมีเงินมีปัจจัยแล้วก็ว่ามีคนมาถวายแต่ถวาย
บ่
อาจารย์แขก
โอ้
อาจารย์แขกมานั่งอยู่นี่ว่าซั่น
ครับผม
เจ้าของไปนั่งอยู่เล่นอยู่พุ่นข้างนอกพุ่น อาจารย์แขกมานั่งนี่สารับเอาเงินซองคนมาคนมาคนนี้มาคนนั้นมาว่า
ครับ
มันเลขสิยำเล่าบ่ยังว่า
จังว่าเด้ออาจารย์แขกบ่ทันได้ถามเพิ่นจักเที่ยว่าเพิ่นฝันบ่ฝัน
ฝันเมื่อคืนล่ะว่า
ได้แกะบ่ได้แกะซองเบิ่งบ่มีเงินจักบาท
เราบ่ได้แกะแต่ว่าเราเป็นคนรับ เจ้าของมันนั่งเล่นสูบยาข้างนอก ว่าซั่น
หวยวันที่ออกอายุอาจารย์แขกบ่น้อบาดนี้
ผู้นั้นกำลังมาผู้นั้นกำลังมาผู้นั้นกำลังมาว่าคนมาถวายซอง
โอ้
เนี่ยนั่งอยู่โต๊ะนี่น่ะ
คนลังมาถวายซองให้อาจารย์แขก
เออ
เงินเลขที่อยู่นำอาจารย์แขกบ่ติ
เออจังว่า
แต่ว่าคันว่าเพิ่นอาจารย์แขกนี่คันเราให้ตัวเดียวโลดดิ
อืม
เราให้เลขเห็นบ่งวดก่อนเห็นบ่ เราให้ไป74ก็ออกลาวอยู่เพราะปานนั้นออกอยู่เพราะปานนั้น เห็นบ่
แต่ว่าได้เลขเอาเลขมื้อนี้มาเสี่ยงมึงว่าเมื่อคืน
โอ้เอาเลขซุมนี้เสี่ยง
ได้เล ขเขียนประกบเลขฟันนี่แล้ว
หมายถึงที่ฝันเมื่อคืนนี่คือเอาเลขซุมนี้มาเสี่ยง
เออ
ฝันว่า
ญาติโยมเอาซองมาถวาย
เอาซองมาถวายอาจารย์แขก
แต่ว่าอาจารย์แจงเป็นผู้นั่งรับประทานอยู่นี้
โอ้
มานั่งเป็นประธานรับญาติโยมอยู่นี้
ครับ
แต่นั่งเล่นอยู่ข้างนอกพุ่นบัดนี้
อืม
อันนี้
โอ้ก็ผมก็บ่ทันได้ไปถาม
คือมันเลข คือมันเลขมันสิเข้าบ่ยังว่าอยู่
เลขเข้าก็มีโอกาสเพราะว่าคนหลังเขามาเฮ็ดบุญเด้
อืมมีคนลังมาเฮ็ดบุญ
เนาะ แต่ว่าสิเข้าเลข ส่วนใดเท่านั้นล่ะแต่ว่าเว้าพื้นว่าเลขอาจารย์มันเข้าอยู่เลขชุดเต็มแต่ว่ามันหลายโตซื่อๆครับมันอยากหลายโตโพดแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกเวลาเราซื้อเราก็
อืมมันหลายตัว
ไปวิเคราะห์เอาไปตัดไปหยังเอาผู้ใดมีสูตรไปตัดผู้ใดอิหยังก็ได้เนาะ
อืม
แล้วบัดนี้ ได้ถามอาจารย์แขกว่าเพิ่นฝันอิหยังบ่บัดนี้
อืม
เป็นแต่เป็นเลขเป็นเบอร์บ่
บ่ได้ถามอยู่
โอ้แต่ว่าคันอาจารย์แขกคันได้ฝันได้ตัวเดียวโคโลเด้อ
อืม
คักอยู่ดิ จังหวัดก่อนนี่โอ้ย
ฝัน ว่าเรานั่งอยู่นี่มีญาติโยมเอาซองมาถวายคนกำลังเข้ามาเรื่อยๆลังเข้ามาเรื่อยๆ
ครับ
แต่เจ้าของวัดบ่ได้มานั่งอยู่นี่นั่งสูบยาเล่นอยู่ทางนอกคนรถทาง
ครับ อืม อาจารย์คิดว่าจั่งใดบัดนี้
คิดว่าเลขหมู่นี้แม่นแล้วว่ะว่ามี
เลขอยู่ในนี่
อืมแม่นแล้ว
แม่นแล้ว
แม่นแล้ว
อืม
แต่สิแม่นตัวใดแต่ว่าสิแม่นแล้วเลขนี้
นี่ล่ะข้อสำคัญ
มาประกบมาเขียนไว้เมื่อคืนก็เลยวางไว้ก็เลยนอนแล้ววะ
คิดว่าเลขแม่นแล้วแต่ว่าจักสิแม่นตัวใดนี่ล่ะมันเป็นตาอุกหลาย
ว่าแม่นแล้วยังว่า
ครับ
สิแม่นตัวใดอยู่ในนี่ล่ะคิดว่า
เลขหลายๆยังบ่วงกลมจักตัวนี่คิดมักตัวใดอาจารย์เอาลองวางดูบัดนี้
บ่ทันได้วงกลมบ่ทันวงกลมจักสิแม่นตัวใดยังว่าอยู่นี่
อือ คิดมักตัวใดคิดมักตัวใดลองพินิจพิจารณาดูครับผม
มันสิบ่แม่นคู่นี้บ่เลข
หือ
คู่นี้บ่
71บัดนี้บ่
เลข 1กับนี่ล่ะ
71กับ81
71กับ81นี่ล่ะคิดว่า
เอาเดี๋ยวก็ค่อยเบิ่งไปเรื่อยๆ
นะ ก็เบิ่งไปก่อนเนาะ
ครับผม
ให้มันใกล้มื้อใกล้เว็นไปก่อน
ค่อยเบิ่งไปเรื่อยๆถ้าเบิ่ง ถ้าจ้อมือก่อนว่าก็บ่จ้อมือดอกเดี๋ยวอีกจัก ครึ่งงวดกลางงวดนี่เนาะก็สิได้ความแน่ชัดแล้วล่ะ
อืม
อืม ส่วนอาจารย์สมหวังสิมาส่งปู่แปดศอกอีกอยู่เดะแต่ว่าสิจักสิมาส่งมื้อใดยังบ่ได้ถามรายละเอียดชัดเจน ก็เจียมาเข้ากันพอดีตัว
ส่วน ส่วนสามตัวก็มี8มี9เอาไปประกบใส่เบิ่งเนาะ
โอ้ส่วนสามตัว เอา8กับ9นี่
อืม
หลักร้อยนี่เนาะ
หลัก8
โอ้อันนี้คือหลักร้อยล่างตัวนี่
8กับ 9หลักร้อย
ร้อยเลขหลักร้อยบนตัวนี่
อืม
ผมอ่านผิดตัวนี่โอ้ยขอโทษเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นหลักร้อยบน
หลักร้อย หลักร้อยสองตัวนะหลักร้อยมี8กับ9สิเอาไปใส่ได้
อันนี้คือหลักหน่วยกับสิบ
อืม
เนาะ
แม่น
หลักหน่วยกับสิบอันนี้ก็คือหลักร้อยไอ้กับหลักร้อย
อืม
ก็สิเอามาเบิ่งกันสมมติว่ามา71 72ที่ก็เอา8 7 1 8 7 2หรือ9 7 1 9 7 2เห็นบ่
อืม เนาะ
นั่นเห็นบ่ คืออยู่เด้บัดนี้
บ่ได้ประกบไว้เป็นตัวสามตัว
คันฝันจังซี่มันก็สิเลขสิเข้าแล้วบ่จักแล้วอาจารย์เอ้ย มีโอกาสอยู่เดะ เนาะ อย่าลืมถามอาจารย์แขกให้แหน่เด้อว่าเพิ่นฝันอีหยังบ่เด้อ
อืม
เพิ่นฝันได้เลขได้เบอร์บ่ลองถามเพิ่นแหน่คันว่างๆว่างๆย่างไปหาเพิ่นถามให้ผมแหน่ ถ้าเที่ยได้แนวทางมาฝากตอน FC เฮา เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างวัดวาอารามเฮาให้มันแล้วมันทั่วให้มันรุ่งเรืองตั่ว
หมู่สร้างพญานาคเพิ่นเฮ็ดบ่หมู่บ่นี่
เห็นตั่ว
บ่
ผมไปมาหม้องหนึ่งนี่เขาเจ้าเฮ็ดอย่างดุเดือดเลยเดะ
กำลังนำกันอยู่ติ
ครับ ไปถามเขาเจ้านำล่ะเบิ่งหนึ่งนี่ก็ได้ เพิ่นจ่อรูจ้องป่องแจงแปงไว้หัวไว้กลางไว้ท้ายนี่เพิ่นจ่อไว้เฮ็ดหยัง
อืม
ว่าซั่น เพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟัง คันสมมุติว่า จ่อรูไว้จั่งซี้ ผู้ใดที่เฮ็ดบุญต่อเกศพญานงพญานาคนำแล้วหรือว่าผู้ใดบ่ต่อก็แล้วแต่
อืม
อยาก ให้เป็นสิริมงคลกับตัวเฮาเนี่ยอยากให้ชีวิตเฮาเป็นสิริมงคลนะ
อืม
ก็คือเอาชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดมาเขียนใส่แผ่นทอง
อืม
กับทางวัดนี่ว่าทางวัดให้บูชาแผ่นทองว่าซั่น
เออ
ก็มาเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด หรือชื่อเขียนชื่อนามสกุลซื่อๆพร้อมครอบครัวอิหยังก็แล้วแต่เอามาไว้ ในสะดือพญานาคหมายถึงเอาไว้ใต้ท้องพญานาคเด้ ครอบครัวที่ซุ่มเย็นเพิ่นเว้าของซั่นเพิ่นเว้าที่สร้างปั้นพญานาคเพิ่นไปปั้นทั่วหม่องทั่
อืม
วราชอาณาจักรนั่นล่ะ
เดี๋ยวรอให้ฟังติ
เพิ่นเว้าให้ฟัง เนี่ยจ่อไว้นี่จ่อไว้เพื่อนี่ล่ะเพื่อการนี่ล่ะ ส่วนลางคนนี่ สมมติว่าดวงบ่ดีงานตกงานหรือว่าบ่มีโชคมีลาภหรือว่า ตกเคราะห์ซวยจังซี่นะ
อืมอืม
เขียนชื่อนามสกุล เนาะใส่แผ่นทองแล้วเอาไว้ใต้ ท้องพญานาค
อืม
มันเป็นสิริมงคลเพิ่นว่าจั่งซั้นก็แต่ว่าทางวัดสิให้บูชาแผ่นเท่าใดอันนี้ก็อาจารย์ยังก็บ่ทันได้ตกลงกันว่าซั่นเพิ่นก็ยังบ่เว้ากันแต่ว่าอันนี้จ่อไว้ให้เพิ่นเห็นเพิ่นก็เฮ็ดจังซั่นว่าซั่น เดี๋ยวจังไดก็ ฝากฮอดพ่อพี่น้องเด้อเตรียมตัวไว้เด้อพ่อพี่น้องเด้อ เสริมดวงเสริมบารมีเฮา แล้วก็เป็นการสร้างบุญสร้างบารมีท่านพร้อม อีกจังนึงก็ได้คันผู้ใดสนใจในส่วนแผ่นทองเขียนชื่อนามสกุลไว้ใต้ท้องพญานาคเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวแก่วงตระกูลเจ้าของให้ซุ่มเย็นให้อยู่เย็นเป็นสุข เพิ่นว่าของสั่นตามที่แอด ถามมา
แต่ว่างานเพิ่นก็เร่งเร่งเข้าแล้วเนาะเพิ่นก็อยากให้แล้ว
ครับผมเป็นเขียวขนาดเดียวนี่
พ่ออยากให้แล้วเนาะ
เราอยากให้แล้ว
แล้วก่อนนี่ล่ะออกพรรษาพรรษาใส่กฐินนี่ล่ะเพิ่นว่าคิดว่า
ครับผม นะเอาสั้นตัวน้าอาจารย์เนาะ
อ๋อจังซั่นละเนาะ
ครับผมรบกวนอาจารย์เช้านี้เด้อบัด
ก็ไปลองเบิ่งเนาะส่วนเลขส่วนเบอร์ก็ได้เที่ยมันแม่นมันนั่นเที่ยฝันดี
ครับผม
ใกล้มื้อใกล้เว้นมาเที่ยมีมาสุดเต็มสุดหยังก็จังค่อยเอาไปเบิ่งพิจารณากันใหม่เนาะเนาะ
ครับผมครับ
แต่ที่นี่ก็ไปซุมนี้ไปเบิ่งก่อน
ครับ
ส่วนสามตัวก็ไปประกบเอา
ครับ
หลักร้อยมี8กับ 9ไปผสมผสานใส่เบิ่ง
ครับ ครับ
ฝันดีบ่มื้อจังไดก็พิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับผม เอาสั้นตัวรบกวนอาจารย์ซ้ำนี้ตัวบัดนี้เนาะ
เอาส่ำนั้นล่ะเนาะ
ครับผมขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
เอาเจริญพร